ตัดกลับมานะครับในเบรกแรกของโปรเจกต์
ครับ
WrestleMania ครั้งที่ 29 นะครับ เราก็จะมาดูแมตช์แรก คือจะมาถามแมตช์แรกเลย แมตช์นี้เนี่ยต้องให้เป็นแมตช์แรกเลยนะครับ คือการชิงแชมป์ Intercontinental ครับ การเจอกันระหว่างเวสบาเลตกับ The Miz นะครับ แมตช์นี้ที่พูดตอนแรกก็ที่พูดแรกเลยก็คือเป็น The Miz เพราะนี่เพจ The Miz ก็ต้องพูดถึง The Miz ก่อนอันดับแรก ก็คือแมตช์นี้เนี่ย คือตอนแรก The Miz เนี่ยก็ไม่ได้จะเจอกับเวดหรอกนะ คือตอนแรกก็ตั้งแต่ Royal Rumble 2013 มาแล้วนี่ก็เจอกับอันโตนิโอเซซาโรก็คือไล่ล่าแชมป์ US มาตลอดนะครับ ก็คือตอนนี้อยู่ๆก็มาเจอกับเวดอันนี้
ก็
ก็คือมันก็น่าชมเหมือนกันแบบนี้นะ เรามาถามคุณต๋องกันครับ ว่าคุณต๋องคิดยังไงกับแมตช์นี้
ผมถ้าผมคิดนะครับ ผมว่า The Miz น่าจะเป็นคนที่น่าจะมีประสบการณ์มากกว่านะครับ
ครับ
เพราะอยู่วงการมาตั้งแต่ประมาณ2006 2007 อะไรอย่างนี้ครับ น่าจะมีประ
2006
สบการณ์มากกว่าเวดบาเรตที่เพิ่งเข้ามาตอน 2010
รู้สึกThe Miz เนี่ยจะเข้ามาตอน1 กันยายนปี 2006 ครับ เข้ามาเจอกับทาทังก้านะ ก็เอาชนะไปได้
แล้วก็ได้มาจับคู่กับจอห์นมอริสัน
รอนมอริสันครับ ก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองพอสมควรนะครับ
แล้วอยู่ๆเขาก็แยกกัน
หักหลังกันนะเดอะมิซเป็นคนหักหลังนี่แหละ
หักหลังกันแล้วก็ ใช่แล้วก็พอต่อมาเรื่อยๆก็มาจับคู่กับบิ๊กโชว์
บิ๊กโชใช่บิ๊กโช
ชื่อว่า
ชื่อทีมชื่อโชมิด
ที่ทีมว่าโชมิ
โช
โชมิด
สโชมิสนะครับ
แล้วก็บิ๊กโชก็หักหลัง
ใช่
เพราะ
ได้ยินเดอะมิซคุยอะไรไม่รู้ ทีนี้ก็ตอนไปเสียแชมป์ไงไปเสียแชมป์
ไปเสียแชมป์แล้วมาเดอะมิดไปต่อว่าบิ๊กโชว์ไง
บิ๊กโชก็ชกหน้าไปเลย ใช่เดอะมิซไปถามคุณเต้ครับว่าคิดยังไงกับแบบนี้เหมือนกัน
คิดว่าเวดบาเร็ตน่าจะชนะครับ แต่ถ้าใช้เชียร์เดอะมิดดีกว่าครับ
เดอะมิซจับมือเหมือนกันนะครับ <laughs> เหมือนกันเลยครับไอ้คุณต๋องก็เหมือนนี่ เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับผมว่าเดอะมิดนะครับ
เดอะมิซนะ
อยู่แล้วครับ
ใช่เราเหมือนกันจับมือจับมือ คือแมตช์นี้เนี่ยก็คือถ้าพูดเรื่องประสบการณ์ก็เดอะมิซอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าพวก
แล้วความแข็งแรงเนี่ยคือน่าจะเป็นเวสบาเลตที่แข็งแรงเยอะกว่า
เวดบาเลต แต่ว่าพวกคล่องแคล่วว่องไวนี่เดอะมิดอยู่แล้ว
เดอะมิซ คือเดอะมิซเนี่ยเคยได้รับบทเป็นอาธรรมมาก็น่าจะมีตุกติกเยอะนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเดอะมิซชนะนะในแมตช์นี้คือมันจะต้องมีท่า figure four
ใช่ Figure Four Leg Lock ที่ริกแฟร์เป็นคนสอนให้เดอะมิดเอง
เป็นคนถ่ายทอดมาให้เดอะมิซครับ แต่เดอะมิซก็ยังใช้ไม่ค่อยได้อยู่ ก็คือยังผิดพลาดอะไรเล็กน้อยอยู่ แต่ก็ถือว่า
เป็นท่าที่เดอะมิดใช้เจ็บเหมือนกันนะครับ Figure Four Leg Lock
ก็ประสบความสำเร็จนะอีกไม่นาน
ที่ใช้ล้มโคดี้โรสแล้วก็ล้มโคดี้โรส
อันโตนิโอ
โค
อันโตนิโอก็เคยชนะนะครับ ชนะอันโตนิโอมาแล้วไปดูต่อไปเลยไหมคู่ต่อไปเลยไหมคู่ต่อไปนะต้องใช้คู่ต่อไปครับ การเจอกันระหว่างทีมฮีโร่กับทีมโล่ฮะ ทีมโล่ทุกคนคงจะรู้จักครับนั่นก็คือ The Shield ครับประกอบไปด้วย
บอกเลยครับผมไม่ค่อยติดตามเลยครับ
<laughs> ไม่ติดตามนะก็ประกอบไปด้วยดีนเอมโบสเซธโรลินส์แล้วก็โรแมนแรนส์นะครับ
ผมไม่ค่อยติดตามพวกที่รอบกัดคนอื่นนะครับ
<laughs> ที่คุณรู้ว่าอย่างนี้แฟนคลับเขาเสียใจนะ
โอ้โหเขาไม่มีแฟนคลับหรอกครับ The Shield นะครับ
โอ้โหเต็มเลยนะคุณ
จริงเหรอ
เอาจริงเอาทีมฮีโร่นี่เดี๋ยวให้คุณเต้พูดบ้างนะ
มีเชมัสบิ๊กโชแล้วก็แรนดี้ออร์ตันครับ
นะ
The Shield นี่ชอบเพราะรอบกัดคนอื่นหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ผมไงที่ชอบอ่ะแต่ว่าก็มันมีแฟนคลับเยอะเหมือนกันสำหรับ The Shield แมตช์นี้เนี่ยคือบิ๊กโช มาทีหลังตามจริงไรแบ็กอาจจะอยู่ในทีมนี้ด้วย
แต่ว่าไลแบ็กไปแข่งกับมาร์คเฮนรี่ซะก่อนนะครับ
นะ ทีนี้บิ๊กโชเนี่ยเข้ามาก็ ไม่ค่อยเข้าพวกกับแรนดี้ออตันกับเชมัสแต่ว่าเชมัสกับแรนดี้ออตันนี่เข้าพวกกัน
เพราะว่าตอนนี้น่าจะตั้งกลุ่มใหม่นะเพราะว่าเขาสนิทกันมากนะนั่นเหมือนกัน
สามัคคีกันดี ใช่ ก็คือเมื่อ SmackDown คือที่ผ่านมา ไม่
เขาช่วยกันตลอดอะ
แรนดี้ออตันกับเชมัสนี่โอ้โหจับคู่กันแล้วก็สู้กันหลายแมตช์มาก
ช่วยกันตลอดเลยอะ
ใช่ก็น่าดูครับน่าดูมาก
เดอะชิวออกมาก็ช่วยกันช่วยกัน ดูหนัง
มีสิทธินะว่าWWE เนี่ย ถ้าแมตช์นี้จบไปแล้วเนี่ย
อาจจะให้ชิงแชมป์
คืออาจ ไม่ใช่อาจจะให้แรนดี้ออตันเนี่ยกลับมาเป็น
อาธรรม
heel ก็คือเป็นอาธรรมนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ
แต่ผมว่าถ้าผมให้เลือกแล้วเป็นธรรมะดีกว่านะครับ
ธรรมะนะ โอเคเอาคิดยังไงครับแมตช์นี้
แบบนี้นี่ไม่น่าจะถามนะผมโง่หรือเปล่าเนี่ยผมชอบแรนดี้ออตันนะครับ
<laughs> โอ้ยโดนด่าฟรีเลยเว้ย
ผมชอบแรนดี้ออตันนะครับ
ครับครับ
แรนดี้ออตันนะอยู่แล้วครับทีมแรนดี้ออตัน
แรนดี้ออตันทีมแรนดี้ออตันอ่ะคุณเต้ครับ
คิดว่าทีม The Shield ชนะครับ
โอ้โหมาแปลกมาแปลก
โอ้ มาแปลกนะครับ
ทีมเดอะชิวชนะเพราะว่า
บิ๊กโชอาจจะ หักหลังทีมแรนดี้ออร์ตันก็ได้
บิ๊กโช คือไม่สามัคคีกัน
ไม่สามัคคี
บิ๊กโชไม่สามัคคีนะ แอดมินก็คิดเหมือนคุณเต้จับมือ จับมือ ไป
คุณสองคนนี้คิดเหมือนกันตลอดเลยอ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
คุณสองคนอ่ะคิดเหมือนกันตลอด
ก็คือผมก็คิดเหมือนคุณเต้แหละ
ที่จริงรายการนี้ไม่น่ามีผมก็ได้นะ
โอ้โหเฮ้ยอย่าวอนอย่ากวนคิวนะ เอามาดูคู่ต่อไปโอ้ย แบบนี้อีกแล้ว พูดถึงต้องขำมากการเจอกันระหว่าง
ฟาสดา โกเจอกับ Y2J
คริสเจอริโก้ครับ
หรือ Y2J นะครับ
แมตช์นี้WWE ช่างคิดเนาะ ให้เจอกันเพราะ
เรียกชื่อผิด
เรียกชื่อผิด
<laughs> คริสเจอริโก้ครับไปเรียกชื่อเจ้าฟานดานโก้ผิดแล้วก็
ฟานแมงโก้
ประมาณนี้พูดอะไรฟานอะไรโอ้โหหลายอย่าง แต่ว่าจะเป็นยังไงไปชมจะตัดกลับมาครับ
You got something to say, Junior? I didn't catch your name. It's Fandango. Fandango.
Fandumbo. Fandunghole. Fanjango. Fandangler. Fan Dodge Durango. Fan Sweet Mango. Fan Wango Tango. Fan Dingo ate my baby-o. Fan B-I-N-G Bingo was his name-o. Oh!
It's very, very funny, Christopher. You will learn to pronounce my name properly.
Don't go away. I didn't get my movie tickets yet. I want two for Dead Man Down. I want to take my grandma. You want one? 3 tickets, please.